สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ มา พักผ่อนมีแฮงแล้วบัดนี้ อัปเดตสถานการณ์ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักว่างจักคราวก่อนพี่น้องครับ มาฮอดตั้งแต่พุ้นละครับ ก่อนเที่ยง ฮ้อนแฮงพี่น้อง ร้อนมากๆ เลยครับ วัดป่าโชติการามครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมคาราวานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮามาแล้วครับ มากันแต่ยังไม่ครบครับ เหลือทีมเวทีครับ เพิ่นอาจจะแวะบ้านเพิ่นชัยภูมิ พักชัยภูมิก็ได้ครับ ทีมบ่หลับบ่นอนครับ ที่มานี่เห็นมานี่ก็คือทีมแนวหน้าเฮาครับ ก็มีทีมจอครับ แล้วก็ลิฟต์ครับ ลังสองคันพ่อยุทธเนาะครับ แล้วก็ LED ครับ รถพ่อวันครับพี่น้องครับ แล้วก็รถฉากสองคันเนาะครับ ประดับครับ สองคันครับ มาฮอดจอดถึงรถบัสสามคันพี่น้องครับ รถบัสสามคันมาถึงเรียบร้อยแล้วครับผม ครับ ที่พักเป็นดีครับพี่น้อง น้ำท่าสมบูรณ์ครับ ท่านเจ้าอาวาสเพิ่นใจดีครับ เปิดศาลาติดแอร์ให้ลูกๆ ได้นอน นี่ครับ ศาลาติดแอร์ครับ นี่รถบัสมาถึงละสามคันครับ ป๋าโก้คันหนึ่งครับ แม่ลำไยครับ อาจารย์นักดนตรีครับ บัสในปอนของเสี่ยนนท์ครับ นี่ครับ เสียงเปิดแอร์วืนวืนอยู่ ลูกนอนอยู่ทางในกัน ว้าด สบายบักคักครับมื้อนี้ครับ แต่อากาศร้อนครับ อากาศร้อนมาก พอดี มีก้อนเมฆก้อนหนึ่งครับ มาบดบัง <laughs> พ่อใหญ่โก้ถือโอกาสถ่ายคลิปครับพี่น้องครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องอัปเดต สิช้าแน่ก็รายงานครับ รายงานครับ บ่อดบ่อยากมีกินครับ เอาแม่ค้าเพิ่นมาบริการ บาด อันใดแหน่ก็หลายแท้
อันนี้ส้มหมู
โอ้ ส้มหมูก็มี
น้ำยากะทิจ้าก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเบิดแล้วครับ ลูกชิ้น
มีน้ำโค้ก
น้ำโค้ก น้ำเป๊ปซี่ น้ำเขียวครับ การครับ ส่วนมีนั่นกาแฟครับ
ขายกาแฟ ขายน้ำ
ขายกาแฟ ขายน้ำ เราขายอะไรวันนี้ ครัวเรา
วันนี้ขายอ่อม อ่อมปลานิลใส่ผักรวมค่ะ
อ่อมปลานิลใส่ผักรวมครับ เป็นอาหารของทีมคาราวานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ครับ ฉากสองคันครับ จอดนี่ครับ อ๋อ จอดถึงกันเลยครับ
พอเผื่อเขาได้ทั่วแล้วก็ปล่อย เราก็เดินทางคนเดียว
แม่ไม่น่าเลยเห็นนอนอยู่หน้ารถก็การ
แม่มีลูกชิ้นปลาบ่ ฮะ
ปลาเบิด ปลาแล้วเบิด เอาขี้ดามาขายบ่แล้วมากิน
เอาไม่กินเลยค่ะ
ว่ามันเอามาขาย <laughs> นี่ก็กาแฟ ครับ อ๋อ บริการ ลูกๆก็พักผ่อนหมดแล้วครับมึนๆๆๆมันพักผ่อนบ่เขาไปทายเพิ่นดอกครับเกรงใจเพิ่น นอนอยู่ในแหละกันฟังเสียงแอร์วุ่นๆๆๆ เป็นวัดป่าพี่น้องครับ วัดป่า ฮ้อน <laughs> ฮ้อนบ่เจ้า ครับพี่น้อง ไก่หยังนะบ่เนี่ยไก่เอกเอก ครัวเพิ่น ครับบริเวณวัดครับพี่น้องครับ เจ้าอาวาสใจดีดี ห้องน้ำก็ดีพี่น้อง ครับ เป็นศาลาอเนกประสงค์เป็นวัดป่าเนาะพี่น้องนะเพิ่นสร้างเป็นเจดีย์ครับโบสถ์ผม ยังมองบ่เห็นอยู่พี่น้อง โบสถ์ยังมองไม่เห็นอยู่เห็นเป็นพระเจดีย์ ครับ <coughs> แดดมาแล้วพี่น้อง เห็นมัดเหล็กบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังอีกพี่น้องเป็นเสาบ่หรือเป็นหยังสักอย่าง รูปเหมือน รูปเหมือน
ไปเลยก็บอกว่าเราจบกัน
ฮะ แมน เย็นบ่ล่ะ
บ่ได้บ่ได้เข้าไป
โอ้ยเข้าไปแม่ ลองเบิ่ง
ตากให้ไหม มีตู้อบไหม เอ้า เช็คไปคือบ่มี
มันมีอยู่ร้านใหญ่อยู่ตรงก่อนจะเข้าตลาด
โอ้ร้อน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  นี่ครับพี่น้องเจดีย์ทรงสวยเด้ ป๋าโก้ก็บ่ได้มีความรู้ว่ามันเป็นทรงอะไร นี่ครับ
เช็คกินด้วยไปด้วยกัน เอามือบอกโลนเราแล้วก็จะอยากซักเหมือนกันได้นี่ เต็มตะกร้าอยู่
ทีมหนึ่งก็จอดอยู่ทั้งพุ่นละครับผมทีมพยุทธครับทีมจอครับ
มันเป็นแบบปั่นธรรมดาเหรอวะ มันเป็นแบบอบแห้งหรือแบบธรรมดา
ครับบรรยากาศรอร่วมครับพี่น้องครับถ่ายให้เบิ่งครับ ห้องน้ำก็อยู่ทั้งหลังรถบัสพญโกดีแหละครับผมสะดวกครับ ตกค่ำจักหน่อยก็คือสีอากาศสีเย็นเนาะแถวนี้ก็ถือว่าเป็นที่ราบสูงเป็นที่ราบเป็นที่โน่นเป็นที่ ผมว่าสูงพอสมควรเลยแถวหนองบัวลำพูเนาะ เป็นเนินเป็นภูเขาหลายครับผมว่า ตก แรงๆมาอากาศก็น่าจะเย็นครับพี่น้องครับ แต่ว่าตอนกลางวันก็จะร้อนหน่อยครับตาม ภูมิศาสตร์ภูมิประเทศ เอามื้อนี้บ่มีงานการแสดงพักผ่อนครับลูกๆพักผ่อนครับทีมงานพักผ่อน ครับเต็มที่ครับ ทีมมาเท่ากับเหลือ ปลาลัดครับ เหลือปลาลัดยังบ่ทันได้มา บ่ฮู้ว่าสิออกมาตอนใด ครับ นี่ครับทีมบาสเฮา ทีมบาส เดี๋ยว ปาโกสิมา พาเขามา หมองพักแต่ว่าก็สิถ่ายพ่อ มันเผยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ถึงกับว่าให้เห็นชัดๆเพราะว่าลูกมันพักผ่อนกัน บ่ถึงกับเย็นมากครับมันห้องใหญ่ครับ แต่ว่าก็พออยู่ได้ครับพออยู่ได้ครับ บรรยากาศโดยรวมนะ บรรยากาศโดยรวมครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้เป็น ขอบคุณทุกการติดตามครับป๋าโก้สุริโยวันทาครับคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีครับขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับสวัสดีครับ